ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ ครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้นำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาสองเล่มนะครับ เรียกว่าขนาดควาญช้างนะครับ ความใหญ่ความยาวนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 18 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ดูครับความสวยงามนะครับ ความสวยงามแบบโบราณนะครับ ยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นๆนะครับ เรียกว่ามีดควาญช้างนะครับ เมื่อก่อนใช้งานจริงนะครับ ควาญช้างนะครับ ระดับนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยไล่ต้อนวัวต้อนควายไปขายอะไรอย่างนั้นนะครับ เมื่อสมัย 80 กว่าปี 90 ปีก่อนนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ แหมนะครับ แหมรัดฝักมีดนี่อย่างนี้นะครับ เขาทำมานะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตีพับนะครับ ตีพับแบบนี้นะครับ ยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูไม้นะครับ ไม้นี่นะครับ ดูครับ ความเหี่ยว ความยุบ ความย่นของไม้นะครับ แห้งสนิทนะครับ ใช้เวลามานะครับ 90 กว่าปีขึ้นไปนะครับ ดูเนื้อไม้แบบนี้นะครับ เนื้อไม้แบบนี้นะครับ ครับ เขายุบตัวโดยธรรมชาตินะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งแหมรัดฝักมีดนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าแหมนะครับ รัดฝักมีด อย่างนี้เขาเรียกว่านะครับ อลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ อย่างเงี้ย นี่นะครับ ปลอกนะครับ รัดกลั่นมีดนะครับ แล้วก็ปลอกรัดปลายด้ามมีดนี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งนั้นนะครับ ความสวยงามนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 18 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ภายในนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นๆนี่มีเสน่ห์นะครับ ต้องสะสมไว้นะครับ เผื่อชนรุ่นหลังนะครับ หายากนะครับ มีดยุคต้นๆ นะครับ เราจะไม่รู้ชื่อช่างนะครับ นี่นะครับ ตอกด้วยมือใช้สิ่วตอกนะครับ มีดยุคต้นๆ นะครับ มีอายุนะครับ 90 กว่าปีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ ดูความเก่าคลาสสิกนะครับ ในร่องนี้นะครับ ตอกเซาะด้วยมือนะครับ เป็นคลื่นๆ นะครับ ใช้สิ่วตอกแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นริ้วๆ อย่างนี้นะครับ ก็คือรอยกบไสเหล็กนะครับ ก็ตีขึ้นมาแล้วก็เอากบไสเหล็กไสนะครับ ทำให้เรียบอย่างนี้นะครับ ลายกนกดอกไม้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ขึ้นแฮนด์เมดนะครับ ตอกลายนะครับ แบบโบราณนะครับ โอ้โห นะครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าลูกศรป้องอ้อยนะครับ ใครเคยเห็นอ้อยนะครับ ก็เป็นป้องๆ อย่างนี้นะครับ ป้องอ้อยนะครับ นี่นะครับ ลูกศร นี่นะครับ กระดูกงูนะครับ บางคนก็เรียกงั้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ ก็คืออักขระนะครับ ตอกบนใบมีดอย่างนี้นะครับ เป็นอักขระภาษาขอมนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใช้คาถานี้นะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ มีดนะครับ นี่นะครับ อิติปิโสนะครับ เนี่ยนะครับ อิติปิโสย่อนะครับ เรียกว่าพระคาถานะครับ พระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ อิติปิโส อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลายน่องสิงห์เหมือนกันนะครับ ยุคต้นๆ นะครับ ดูครับ เขาตอกนะครับ นี่นะครับ แบบโบราณนะครับ แบบเก่า ยุคเก่าๆ นะครับ ดูครับ นี่นะครับ เป็นคลื่นๆ หยักๆ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ มีดยุคต้นนะครับ นี่นะครับ ดูในร่องนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ จะออกเหลืองๆ ขาวๆ นวลๆ คล้ำๆ อย่างนี้นะครับ มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ตามความเชื่อของโบราณนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ คาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ การเข้าครั่งนะครับ แน่นสนิทเปี้ยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ โบราณโบราณนะครับ เขาใช้งานกันมานานนะครับ มีดควาญช้างนี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ มีช้างหลายตัวนะครับ ทำมีดขึ้นมานะครับ ให้กับควาญช้างนะครับ เล่มใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ 15 นิ้ว 10 ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ให้ควาญช้างนะครับ คราวนี้ชาวบ้านเขาเห็นความใหญ่ความสวยงามนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ บังคับช้างนะครับ ชาวบ้านก็อยากได้นะครับ ก็สั่งทำนะครับ นี่นะครับ ช่างนะครับ เมื่อก่อนนี้จะไร้รูปแบบนะครับ ก็อยากได้ยังไงก็สั่งทำอย่างนั้นนะครับ ช่างตีมีดตีเหล็กเยอะนะครับ สมัยโบราณนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้สวยงามมากนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 18 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบ 11 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เลยนะครับ โอ้โห นะครับ ดูสวยงามมากนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ วันนี้เอาใหญ่ๆ ยาวๆ นะครับ มาให้ชมกันนะครับ ให้พี่น้องนั้นตัดสินใจนะครับ บูชานะครับ ไปสะสมไว้นะครับ นับวันจะหายากนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆ นะครับ หายากนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านนั่นก็เอาไปเก็บ บ้านนี้ก็เอาไปเก็บนะครับ อันนี้ที่ได้มานี่ก็คือนะครับ รุ่นเก่าๆ เขาเสียไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่รุ่นหลังนะครับ พวกลูกพวกหลานนะครับ เขาก็ออกมาให้เราได้ชมกัน จับเป็นเจ้าของกันนะครับ รุ่นเก่าๆ อย่างนี้นะครับ อายุ 90 กว่าปีนะครับ เกือบ 100 ปีอย่างนี้นะครับ มีดพวกนี้นะครับ ของระดับนักเลงพวกเสือนะครับ นายฮ้อย ต้อนวัวต้อนควายนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ เล่มนี้ด้ามงานะครับ เป็นนาคนะครับ ตรงนี้นะครับ นาคสมัยเก่านะครับ นี่นะครับ ลายแบบนี้เป็นลายยุบต้นนะครับ ยุบกลางตอนต้นนะครับ ตอนต้นๆ เลยนะครับ แหมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกศรป้องอ้อยนี่นะครับ ก็รอยสึกหรอไปนะครับ แต่ก็ยังทิ้งร่องรอยให้เราเห็นกันอยู่นะครับ เขาใช้งานกันมาอย่างโชกโชนนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ คนรุ่นเก่านั้นเขาจะพกติดตัวไปนะครับ นี่นะครับ เหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ลูกศรป้องอ้อยแบบนี้นะครับ ก็ยังมีให้เราสังเกตได้เห็นกันอยู่นะครับ แหมนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าแหมนะครับ เป็นเงินนะครับ ทำมาจากโลหะเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ดูเนื้อไม้นะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ นี่นะครับ แหมพวกนี้นะครับ ทำมาจากเงินนะครับ นี่นะครับ สมัยนั้นนะครับ เหน็บกับเอวเดินนี่นะครับ สวนทางเราต้องหลบนะครับ น่าเกรงขามนะครับ ระดับนักเลงนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจอยากจะได้ไปสะสมไว้นะครับ เก็บนะครับ เอาไปบูชากันนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังทุกเล่มนะครับ ขอให้ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เก่าถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ 90 กว่าปีนี่นะครับ เล่มนี้นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ดูภายในนะครับ โอ้โห นะครับ เก่านะครับ แห้งสนิทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ลายน่องสิงห์นะครับ ของช่างนะครับ ยุบต้นนะครับ ยุบต้นของช่างนะครับ แต่ว่าเป็นมีดยุบกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ลายน่องสิงห์นะครับ แบบนี้นะครับ ฝีมือช่างฉิมนะครับ นะครับ เราต้องรู้ชื่อช่าง เราต้องรู้ศิลปะของช่างนะครับ อย่างนี้ช่างฉิมยุคต้นของช่างนะครับ ยุคต้นของช่างนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ลายนงสิงห์นะครับ ช่างฉิมนี่ก็คือเป็นคู่บารมีนะครับ ของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ การตีมีดนะครับ ช่างฉิม ช่างสอน ช่างแม้น ช่างไข่พวกนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับในร่องนะครับ ตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ยุคต้นของช่างนะครับ แต่ว่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ 90 ปีผ่านนะครับ นี่นะครับ ดูครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสามร่องเลือดนะครับ หนึ่งร่อง สองร่องนะครับ สามร่องนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเขารักษาเช็ดถูตลอดนะครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับ โอ้โห ดูเหล็กนะครับ ออกโหนกเขียวๆ นวลๆ คล้ำๆ เหลืองๆ อย่างนี้นะครับ เหล็กสมัยเก่านะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับ โอ้โห นะครับ สนิทเปี้ยเลยนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเงินนะครับ ปิดไว้เพื่อไม่ให้มวลสารนะครับ อยู่ข้างในกระเทาะออกมานะครับ นี่นะครับ สามร่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่นะครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับ มีดที่ผมคัดมานี่นะครับ อยู่กับผมรับรองนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่ามาจากชาวบ้านนะครับ ผมก็ชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่เซียน ไม่ใช่อะไรนะครับ เอามาเผยแพร่นะครับ ให้พี่น้องลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ ที่จะสะสม บางคนก็ยังไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะได้นะครับ ไปบูชากันนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ บางคนก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับ แต่อยากจะได้นะครับ ไม่รู้จะหายังไง นี่นะครับ ผมคัดมานะครับ เอามาจากชาวบ้าน ชาวบ้านนะครับ เล่มไหนไม่สวยผมก็ไม่เอามานะครับ เล่มไหนอายุไม่ถึงหลวงพ่อเดิมปลุกเสก ผมก็ไม่เอามานะครับ จะหาเอาแต่อย่างเงี้ยครับ ทันยุคหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ได้มาจากแถวๆ วัดหลวงพ่อเดิมทั้งนั้นนะครับ วัดหนองโพนะครับ แถวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอตาคลี ตากฟ้านะครับ หนองบัวนะครับ ไพศาลีนะครับ หนองบัวพวกนี้นะครับ เยอะนะครับ หลวงพ่อเดิมไปทำวัดสร้างวัดที่ไหนนะครับ ก็ไปออกวัตถุมงคลทางนั้นนะครับ ญาติโยมเลื่อมใสศรัทธานะครับ หลวงพ่อเดิมมีจิตเมตตานะครับ ผู้บรรลุนะครับ เรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ในด้านพัฒนานะครับ วัดไหนนะครับ หลวงพ่อเดิมสร้างก็ต้องออกวัตถุมงคลนะครับ เพื่อสมทบทบทุนนะครับ สร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับ สร้างวัดให้เสร็จลุล่วงนะครับ ไปสร้างที่ไหนท่านก็นะครับ ออกวัตถุมงคลที่นั่นนะครับ ไปบางวัดนะครับ ก็มีญาติโยมค้านนะครับ ไม่เอาไม่ให้สร้างอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็ไปทุบของท่านนะครับ แต่ว่าก็มีอันเป็นไปนะครับ นี่นะครับ ต้องไปฟังชาวบ้านคนเก่าๆ ครับ เขาเล่านะครับ นี่นะครับ ความเป็นไปเป็นมานะครับ เฉพาะใบนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เฉพาะใบนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาคุยกันปรึกษากันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เก่าๆ อย่างนี้นะครับ ใหญ่นะครับ 18 นิ้วและ 15 นิ้วนะครับ วันนี้นะครับ นำเสนอนะครับ สนใจเล่มไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ